ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูห้องใหม่ นะครับที่โครงการ Life Asoke Hype นะครับ ก็เป็นห้องที่เพิ่งตกแต่งเสร็จนะฮะห้องนี้ขนาด 32 ตารางเมตรนะครับ ก็เป็นห้องที่ขนาดกำลังพอดีนะ แต่ก็พยายามจะตกแต่งให้ได้ฟังก์ชันที่มันค่อนข้างครบ นะครับ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ โซนแรกที่เข้ามา ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยจะเห็นตะกี้ผมเปิดประตูมานะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีหลังประตูนะครับ ซึ่งประตูเนี่ยมันก็จะบีบเข้ามาใช่ไหมพอมันบีบเข้ามาเนี่ย ผมก็ทำเป็นตู้โชว์ไว้นะครับ เพราะว่า ความหนามันไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันทำได้หนาเท่าแค่วงกบประตูเท่านั้นเอง แต่ก็พยายามจะทำให้มันมีที่เก็บของนะเนี่ยมีบานเปิด เก็บอะไรบางๆได้ นะครับ มีการเล่นไฟ LED ลงมานะ มันก็ช่วยแบบให้เข้ามาแล้วห้องมันดูสว่างนะครับ ดูโล่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตู้รองเท้านะครับ ในส่วนของตู้รองเท้าเนี่ย ก็จะทำหน้าบานเป็นกระจกเงาไว้นะครับ คือกระจกเงาเนี่ยมันก็เป็นข้อดีตรงที่เรา ดูตัวเองก่อนออกจากบ้านนะครับ แล้วก็ตู้รองเท้าด้านล่างนะฮะ ก็จะเก็บรองเท้าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยถ้าเท่าที่ดูอย่างนี้ แล้วก็ จะมีการยกตู้ให้มันสูงขึ้นมานะเพื่อจะสอดรองเท้าที่เราใช้ประจำเนี่ยเข้าไปได้นะมันก็เวลาเข้าออกห้องบ่อยๆ ก็ไม่ต้องมา เปิดบานปิดบานบ่อยๆนะครับ แล้วด้านล่างก็มีซ่อนไฟไว้ให้ด้วย นะครับ มันจะได้ดูว่า เห็นรองเท้าเราแหละนะครับ แล้วก็งานมันดูเรียบร้อยดูสวย นะครับ ถัดมาในส่วนของครัวนะครับ ที่นี่ครัวก็เป็นสิ่งที่ AP เขาให้มาอยู่แล้ว นะครับ แต่ที่ผมมีทำเพิ่มเนี่ยก็คือจะเพิ่มนี่ backsplash นะครับ ก็จะเพิ่มเป็นกระจกสีชาทองให้ลูกค้า นะครับ เพราะว่ามันก็ช่วยทำให้มุมตรงนี้มันดูกว้างขึ้น แล้วก็ ครัวมันดูสวยขึ้นดูงานเนี้ยบขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตด้านบนเนี่ยพวกช่องๆนะครับ ทาง AP เขาจะไม่ได้บิวเต็มเนี่ย ผมก็จะบิวช่องเก็บของด้านบนเพิ่มให้ นะครับ เพื่อให้การเก็บของในคอนโด พื้นที่เราไม่ได้เยอะ แต่เรามีตู้เก็บของเยอะเนี่ย มันมีประโยชน์กับเราอยู่แล้ว นะครับ เดินเข้ามานะโซนครัวเนี่ยห้องเนี้ย ครัวเนี่ยได้เป็นครัวปิดนะครับ ก็สามารถจะปิดบานเลื่อน นะครับบานเลื่อนเป็น 3 ตอนนะถ้าตอนปิดก็ปิดหมด ตอนเปิดก็ ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไปที่ห้องน้ำนะครับ ถัดมาจากโซนครัวนะครับ ก็จะเป็นโซน living room นะครับ living room เนี่ยก็มีการคุยกับทางเจ้าของว่าฟังก์ชันจะเป็นยังไง นะฟังก์ชันส่วนใหญ่ก็คงจะอยู่กับนั่งเล่นนั่งดูทีวีซะมากกว่านะครับ ก็จะจัดโซนนี้มาเป็น living แบบจริงจังเลย นะครับ มาดูโซนแรกก่อนใน living เนี่ยก็จะเป็นเซตของตู้ทีวีนะฮะอย่างตู้ทีวีเซตเนี้ยผมก็จะทำพวกแบบ เหมือนมีซ่อนไฟนะฮะถ้าเพื่อนๆดูในรายละเอียดเนี่ยก็จะเห็นว่ามีผนังหินอ่อนนะนี่ก็เป็นหินอ่อน white Varakas แล้วก็แขวนทีวีเข้าไป นะครับอย่างทีวีเนี่ยพวกงานระบบเนี่ยจะเห็นว่ามองอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นสายของทีวีเลยนะครับเพราะว่างานระบบทั้งหมดเนี่ยผมทิ้งสายทำท่อเนี่ยร้อยสายลงไปด้านล่าง นะครับเนี่ยด้านล่างมันก็จะมีปลั๊กมีอะไรอยู่ตรงนี้มาให้มันดูวุ่นวายตรงนี้แต่ด้านบนเนี่ยให้มันดูเรียบร้อยนะครับเหมือนตู้ทีวีมันก็เหมือนเป็น art piece เป็นงานโชว์ของเราไปด้วย นะครับแล้วก็เวลาแขวนทีวีแขวน soundbar เนี่ย มันดูเรียบร้อยเดินท่อลงไปนะครับไม่เห็นอะไรเกะกะตาเลยนะ ด้านหลังเป็น white Varakas นะครับด้านล่างของตู้ทีวีเนี่ยก็เป็น white Varakas เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้สีไม้สีอ่อน นะครับทำให้ห้องมันดู bright ขึ้น นะแล้วก็พวกมุมตรงเนี้ยผมก็เข้ามุมเป็นมุมโค้งนะถ้าเพื่อนๆดูงานเป็นมุมโค้ง นะครับเป็นมุมโค้งก็ช่วยทำให้เวลาเดินแล้วมันสะดวกขึ้น นะครับแล้วก็จะมีกระจกเงาทองอยู่ด้านบนนะครับล้อมกับแอร์ไว้ด้านล่างก็มีกระจกเงาทองเหมือนกันนะครับแล้วก็มีซ่อนไฟ LED นะครับไฟ LED ก็เปิดพร้อมกับฝั่งตู้โชว์ด้วย นะมันก็ทำให้ ผนังทีวีตรงนี้มันดูครบดูเต็มดูสมบูรณ์นะครับในส่วนของตู้โชว์นะครับตู้โชว์เนี่ย ทางเจ้าของห้องเขาอยู่เองเขาก็อยากได้ตู้โชว์แต่ว่าไม่อยากให้ฝุ่นมันเกาะนะเมื่อไม่อยากให้ฝุ่นมันเกาะเนี่ยก็คือ เราใส่หน้าบานนะครับกรอบสีทองกระจกสีชาไว้ให้นะมันก็จะทำให้ดู เห็นของข้างในอยู่เพราะว่ามีแสงนะครับแล้วก็เวลาปิดเนี่ยมันก็ดูสวยด้วย นะครับด้านล่างก็มีตู้นะครับก็คือพยายามทำตู้เก็บของให้มันเยอะหน่อย นะครับโอเคหมุนมาตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นกระจกของห้องนะฮะ นี่เราก็เป็นกระจกที่ค่อนข้างใหญ่สิ่งที่ผมทำก็คือทำบางรางด้านบน นะครับแล้วบางรางเนี่ยมันก็จะ เราก็จะสั่งม่านให้มันเต็มสูงจากพื้นถึงฝ้าเลยคือไม่ใช่ทำม่านแค่นี้เราทำม่านที่เต็มเพราะมัน จะได้ดูว่ากระจกมันเต็มนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของด้านหลังจริงๆตรงนี้ต้องเป็นโซฟานะพอดีโซฟามาไม่ถึงโซฟาเป็น L shape นะแล้วก็เป็น sofa bed นะครับโซฟาเนี่ยยาวต้อง2.20 เมตรนะก็คือนั่งแบบสบายๆเลยแล้วจะดึงมาเป็น bed ก็ได้นะครับ ด้านหลังของโซฟานะฮะเราก็ใช้เป็นกระจกเงาสีชาทอง นะครับเพราะว่าเวลามีโซฟาอยู่ตรงนี้มีกระจกสีชาเนี่ย เวลาเดินในห้องเนี่ยมันจะได้ห้องความรู้สึกมัน โปร่งมันโล่งเหมือนมันกว้างกว่าความเป็นจริงนะครับแล้วก็เวลาเรายืนตรงเนี้ยแล้วเรามองไปเนี่ยกระจกเนี่ยมันก็ช่วยสะท้อน เงา สะท้อนวิวข้างนอกออกมามันก็ทำให้เหมือนห้องมันดูสดชื่นดูกว้างขึ้น นะครับถัดมาข้างโซฟานะครับมันก็จะเป็นตู้โชว์นะนี่ก็ concept เดียวกันก็คือทาง owner ก็มีของไว้โชว์นะครับแต่ว่าทำไงให้มันฝุ่นมันไม่เกาะแล้วก็ทำหน้าบานปิดนะครับหน้าบานก็เป็นกรอบนะสแตนเลส สีประมาณ rose gold สีทองหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีซ่อนไฟด้านในนะ ด้านในไอ้ชั้นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นชั้นปรับได้นะครับ ก็คือ สามารถจะใส่ถ้ามีสมมุติมี Bearbrick สูงๆเงี้ยก็เอาชั้นนี้ออกหนึ่งชั้นหนึ่งได้นะครับ มันก็เป็นดีไซน์ที่ทำให้ flexible กับการอยู่เองนะครับ เวลามีของโชว์มีอะไรก็ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเจ้าของเลย นะครับ ถัดเข้ามานะครับในห้องนอน นะห้องนอนเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย ระวังเตียงนะฮะเตียงก็ค่อนข้างใหญ่นะเข้าใจว่าเตียงนี่น่าจะ king size นะครับ แล้วก็ ด้วยความที่เตียงมันใหญ่เนี่ย เจ้าของเขาก็อยากให้มันมีทั้งโซนแต่งหน้าทั้งโซนทำงานนะครับ ก็คือจะสังเกตว่าเตียงเนี่ยเราไม่มีโต๊ะข้างเตียงเห็นไหม นะเราไม่มีโต๊ะข้างเตียง แต่ว่าเราก็จะใช้โต๊ะทำงานเนี่ยเป็นโต๊ะข้างเตียงไปเลยนะครับ โดยฝั่งเนี้ยเราก็จะมีการ provide ในส่วนของปลั๊กในส่วนของ สวิตช์ไฟให้นะสวิตช์ไฟมันก็เปิดปิดนี่นะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมสวิตช์ไฟมันเปิดปิดด้านล่างด้วยนะครับ มันก็เหมือนเป็นโต๊ะข้างเตียงไปในตัวเป็นโคมไฟข้างเตียงไปในตัวนะเวลาตื่นมาปุ๊บก็เปิด นะครับ เวลาจะนอนก็มาปิดไฟตรงนี้นะครับ มันก็ทำให้สะดวก นะครับ แล้วด้านบนก็มีที่โชว์ของ นะครับโอเค ในส่วนของหัวเตียงนะ หัวเตียงห้องนี้ก็จะเล่นเป็นงานให้มันดู modern ดูเท่ๆหน่อย นะครับ ก็จะใส่ในส่วนของคิ้วสีดำนะครับ คิ้วสแตนเลสสีดำเนี่ยวิ่งนะครับ ก็จะตัดเป็น shape เหมือนแบบเป็นลายสานหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็จะใช้ในส่วนของโคมไฟนะ อันนี้ก็เป็นโคมไฟที่แบบ เหมือนดูเท่ๆ เหมือนมันเป็น centerpiece ของห้องเนี้ยเหมือนเดินมา เฮ้ยโคมไฟแม่งเจ๋งว่ะแบบส่อง มีหัวสี่หัวส่องไฟเข้าข้างในนะมันก็เป็น indirect light นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนของโชว์ด้วย นะครับ แล้วก็หัวเตียงเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของเดิน LED ไว้ให้ที่หัวเตียงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู มันต้องเปิดจากฝั่งนู้นนะครับ โอเค นี่นะ ตรง LED ด้านเนี้ย นะครับ มันก็จะเปิดจากนี่นะครับ ก็แยกไฟคุม สมมุติคนนอนฝั่งนี้ตื่นมาก็เปิดอันนี้ หรือจะเปิดตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ LED นี่มันก็จะคุมรวมกับไฟด้านล่าง นะครับ ไฟใต้ตู้ด้วยนะโอเค ถัดมาในส่วนของโต๊ะแต่งหน้านะครับ โต๊ะแต่งหน้าเนี่ยก็มีกระจก เงาเนี่ยเต็มให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ top ก็ใช้ top สีดำนะใช้หินอ่อนดำมาพื้นหน้านะครับ แล้วก็เป็นลิ้นชัก นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้กับเตียงใช่ไหมเราก็จะวางขอบให้มันเป็นมุมโค้งให้ด้วย นะครับ โอเค ในส่วนของ ตู้เสื้อผ้าล่ะ ตู้เสื้อผ้าก็พยายามจะทำให้มันขนาดมันค่อนข้างจะเต็มนะ นี่คือขนาดแบบ เต็มมาสุดประตูเลยเห็นไหมก็คือเป็น size max สุดที่ตู้เสื้อผ้าของห้องนี้มันจะทำได้ นะครับ แล้วเราใช้บานเลื่อนนะครับ เพราะว่า สองข้างของเตียงเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นที่มากมาย เราใช้บานเลื่อนจะได้ประหยัดที่นะฮะแล้วก็เปิดมาก็มีไฟซ่อนนะครับ มีแขวนได้แล้วก็มีลิ้นชัก นะครับ เป็นบานเลื่อนนะก็เป็นสีไม้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็น ราวแขวน2อันนะครับ แล้วก็ด้านบนก็ใส่พวกกระเป๋าเดินทางใส่อะไรชิ้นใหญ่ๆได้ นะครับ ก็พยายามทำฟังก์ชันให้มันครบนะ เพราะว่าการอยู่ คอนโดพื้นที่ 32 ตารางเมตรมันไม่ได้ใหญ่โอเวอร์อะไร แต่ว่าขนาดก็กำลังพอดีเราก็ใส่ของให้มันมีที่เก็บเยอะๆนะครับ แล้วก็จะมีดีไซน์ด้านข้างตู้เสื้อผ้าเนี่ย ก็จะใส่เป็นกระจกเงาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนเวลาอาบน้ำอะไรกลับมาจะแต่งตัวอะไรก็มาดูตรงนี้ได้ เพราะมันจะเป็นกระจกเต็มตัวเลย นะครับโอเค โดยรวมๆนะครับ ก็ห้องที่ Life Asoke Hype นะครับ ก็เป็นโครงการที่ผมว่าอยู่ใจกลางเมืองนะ ราคาไม่ค่อยแพง นะครับ แต่ทีนี้เราก็ด้วยความที่ห้องเนี่ยอาจจะขนาดมันกำลังพอดีนะ ที่นี่มันก็ไซส์ประมาณเนี้ย30 บวกลบ นะครับ ก็พยายามแต่งให้มันลงตัวที่สุดนะครับ นี่ก็เป็น layout ที่ผมว่าแต่งออกมาแล้วลงตัวน่าอยู่อาศัยดี นะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมีคอนโดนะครับ จะเป็นในซีรีส์ของตระกูล Life ต่างๆนะ Life ลาดพร้าว Life ลาดพร้าว Valley Life Asoke Hype เนี่ย อยากให้ผมเข้ามาตกแต่งก็ยินดีนะครับ เพราะว่า โดยจากประสบการณ์ของทาง Why Buy เนี่ยก็แต่งห้องที่ Life อโศกพระราม 9 Life Asoke Hype Life One Wireless Life ลาดพร้าว Life ลาดพร้าว Valley แต่งมาเยอะห้องแล้วเหมือนกันนะครับ ก็พอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เวลาดีไซน์ก็ดีไซน์ไม่ยาก แล้วทำให้มันลงตัวให้มันสวยน่าอยู่แบบนี้ ค่อนข้างสะดวกค่อนข้างง่าย นะครับ โอเค ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ Why Buy This Condo นะครับ หรือ YouTube Channel Why Buy This Condo ด้วยละกัน แล้วถ้าสนใจอยากจะให้ผมเข้าไปตกแต่งก็ contact มาได้ตาม เบอร์โทรตาม LINE ID ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆดูวิวกันแล้วกันนะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ